เคยมีดวงไหมฮะ ไม่เคยมีดวงฮะตั้งแต่เปิด เฮ้ย ได้เป็นตู้ฮะ โอ้โหกำลังพูดว่าไม่เคยมีดวงได้เป็นตู้เลยฮะ โอ้โห อะไรนะครับ ก็สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กันที่หน้าเว็บของเกม Infestation Survival Story Thailand นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ Infestation ก็ได้มีกล่องใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แหมมาให้ผมเสียตังค์กันอีกแล้วนะฮะ นั่นคือกล่อง Electron Box นะ ซึ่งเป็นกล่องที่แบบเป็นของสวยมากอะ่ะ เป็นสีเหลืองอะ่ะ บอกเลยว่าสวยมากนะ ก็สามารถเปิดได้ตั้งแต่วันนี้นะฮะ ถึงวันที่สามกุมภาพันธ์เลยก็อีกประมาณสองอาทิตย์เลยฮะ สบายๆนะครับผม มาเรามาดูของในกล่องกันบ้างดีกว่านะ ของในกล่องก็จะมี เอส วี ดี ฮะ เอส วี ดี เอ็ม เค สอง Electron ซึ่ง เอส วี ดี ปกติ damage จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ย damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ฮะ ซึ่งแรงกว่า ย้ำนะครับว่าแรงกว่า เอส พี หก แน่นอนนะฮะ เอส พี หก รู้สึกจะ damage หนึ่งร้อยห้า หรือ หนึ่งร้อยสิบ อันนี้ไม่มั่นใจนะฮะ แต่ว่าแรงกว่าแน่นอนครับนะ เอส วี ดี ไม่กากแล้วนะ ใครได้กระบอกนี้ไปนี่ลง no drop สบายอ่ะ บอกเลย เอส วี ดี ก็ยิงได้นะฮะ แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นตู้เซฟนะฮะ อะไรวะเนี่ย Test Chest Box Electron นะฮะ แล้วก็จะเป็น Commando Electron นะฮะ เป็นชุดเกราะนะครับ Protect Level สี่ นะครับ แล้วก็ Rucksack Electron หรือว่ากระเป๋าอลิส แต่ว่าเป็นสีเหลืองนะฮะ โอ้โห สวยจริงๆ แล้วก็ Helmet Electron นะฮะ เหมือนหน้ากาก หน้ากากในหนังเรื่องทอนอ่ะ ใช่ปะวะ สวยอะสวยจริงๆ แบบว่ามีสีเหลืองออกมาตัดกับสีดำนะฮะ แล้วก็จะเป็นของทั่วไปนะครับผม และนี่จะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะ ในตอนเช้าฮะ โอ้โห แค่ตอนเช้านี่ก็ใส่ลงวอลนี่สีสันแสบตาจริงๆฮะ ตู้เซฟ กลางคืนนี่แบบ โหแบบสีสันสว่างอะบอกเลยว่าเราต้องเราต้องได้มาครับเซตนี้นะฮะ <laughs> เรามาดูดวงเราดีกว่าครับ แหมไม่เคยมีดวงกับการเปิดกล่องอะไรเลยมา เรากดเปิดกล่องกันดีกว่าตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเปิดกล่องแล้วนะครับ ก็นี่ครับเป็นไอเทมครับ เป็นใหญ่ๆให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เราก็จะเปิดกันทั้งหมด ห้าสิบ กล่องนะครับ โดย จี ซี ของผมเมื่อเปิด ห้าสิบ กล่องก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้า จี ซี นะฮะ ผมคำนวณไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเปิดเกิน มา เรามาเปิดกล่องแรกกันดีกว่า มาเปิดครับ กล่องแรกของเรานี่แบบมาอะไรที่เป็นครั้งแรกของจะดีเสมอครับ เปิดมาเป็น <laughs> Desert Jumper ฮะ Riot Shield นะครับ มา เปิดกล่องต่อไปกันดีกว่า มาครับ อึ๊บ ไม่ถึงฮะ ไม่ถึงสวัสดไม่ถึงสวัสดอ่ะ นี่ มาดี Electron เราเชื่อว่า Electron เราต้องได้ของดี เฮ้ย ได้เป็น helmet ฮะ โอ้โห สามกล่องก็ได้แล้ว สุดยอดไปเลย ตบมือฮะ นะไม่มีใครตบมือกูตบมือเองก็ได้ โอ้โห โหแบบได้หมวกแล้วอะเฮ้ย ได้หมวกนี้ ตู้ต้องมาเดตู้ต้องมา ตู้ต้องมาเดมาเปิดต่อ เป็น medkit นะฮะ medkit หนึ่งอัน ใช้ทีเดียวแม่งก็หมดแล้วเต็มแล้วโอ้ย อันต่อไปฮะเป็น และและไม่ถึงกระเป๋าครับเป็นกา killer นะครับ มึงตอกย้ำใช่ไหม ตอกย้ำเราใช่ไหม ปึ๊บออกมาเป็นเฮ้ยตู้ผ่านไปฮะโอ้เสียดายฮะ โอ้ยตู้ผ่านไปเฉยเลยเมื่อกี้แหมถ้าเกิดหยุดอีกสักนิดนึงนะ เฮ้ยได้เป็นชุดเกราะคอมมานโดอิเล็กตรอนหนึ่ง อี เอ ฮะโอ้โหได้มาสองอย่างแล้วครับในเซตนี้ แหมบอกเลยว่าได้ไม่ยากจริงๆนะจ๊ะ เราได้หมวกกับเกราะแล้วฮะ เฮ้ยต่อไปเราต้องเป็น เอส วี ดี ดิอ๋อ เอส วี ดี สีสวยอ่ะบอกเลยว่าชอบ เอส วี ดี เอส วี ดี จงมา กระทง มันหมดมันหมดเทศกาลแล้วเพื่อนกระทงอ่ะ นะเข้าใจนิดนึงนะว่ามันหมดเทศกาลแล้วนะจ๊ะ ปึ๊บมาเป็นเลยตู้ไปแล้วแล้วเป็นกา killer ฮะโอ้กา killer อีกหนึ่ง อี เอ แหม่ มา เราไม่ย่อท้อครับเราเชื่อว่าโอ้โหผ่านไปอีกแล้วเป็น STANAG C-Max หนึ่ง อี เอ นะฮะ แหม่ STANAG C-Max นี่มีเยอะเหมือนกันนะฮะไม่ต้องการครับแหมเราต้องการของ rare เป็นกระเป๋าฮะอลิอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนนะฮะแหมอ่านเสียงควบกล้ำเราได้สามอย่างแล้วครับกระเป๋าหมวกชุดเกราะฮะเหลืออีกสองอย่างนั่นก็คือ เอส วี ดี และ และตู้เซฟอ่าจะเรียกไม่ถูก แหมมาต่อกันดีกว่ามา ปึ๊บ Thunderstorm Shield หนึ่ง อี เอ แหม เอาไปทำอะไร เอาไปวางครับ <laughs> ว่าวางแบบการสไนแตกพูดปั๊บนี่มันมาอีกรอบ พูดปั๊บนี่คือมาอีกรอบคือถามว่าอยากได้ไหม ถามใจตัวเองดูนะ medkit ฮะโอ้โหถ้าอีกอีกสักนิดนึงก็ไปที่ตู้นะเมื่อกี้ แหม่เสียดายจริงๆปึ๊บหมวกเลยหมวกไปแล้วกลายเป็นโล่ฮะโอ้ ได้หมวกสักอันก็ได้ฮะไม่เป็นไร แบบใส่หลายๆอันก็ได้ก็เท่ดีฮะ flashbang flashbang เอาไปทำอะไร Take you the flash ใช่ไหมล่ะ อันต่อไปฮะโอ้โหเลยเลยหมวกมาเป็นบาดาบูมหนึ่ง อี เอ นะฮะ บาดาบูม บาดาบูมนี่ยิ่งหนักเลยแหม่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร STANAG C-Max ครับโอ้ STANAG C-Max เราได้สองอันละ ใช้ไปร้อย จี ซี ได้ STANAG C-Max สองอันน่ะคิดเอาแล้วกันเฮ้ยเลยตู้ไปอีกแล้วอู Desert Jumper ฮะ Riot Shield หนึ่ง อี เอ นะหนึ่ง อี เอ อีกแล้ว น่าจะได้ทีละสิบ อี เอ ผมบอกเลยว่าเกิด และ เอส วี ดี เลยผ่านไปฮะโอ้ Galax Shield ฮะโอ้ย โอ้ Jesus Jesus พระเจ้าโปรดช่วยข้าด้วย เอส วี ดี เอส วี ดี โอเค เป็น flashbang นะฮะ flashbang มา กดกันต่อไป STANAG C-Max อีกแล้วครับผม ตอนนี้น่าจะรู้สึก มาครึ่งทางแล้วนะ เกือบเกือบครึ่งทางแล้วฮะ ก็เกือบเกือบยี่สิบห้ากล่องแล้วฮะ นี่ก็ไม่ได้นับ เอส วี ดี ผ่านไปอีกแล้วฮะ โอ้ กาแล็กชิลฮะ โอ้ยตายแล้วฮะ ทำไมเป็นอะไรกับกาแล็กชิลจังเลย Thunderstorm ด้วยฮะ แหม่ เลยตู้ไปเป็นกาก killer นะฮะ เป็นการตอกย้ำนะ ผู้เล่นว่ามึงกากนะ เอากาก killer ไปใช้อะไรอย่างนี้ <laughs> เอาแม่งค้าง what the fuck นะครับ เมื่อกี้มันค้างนะครับ <laughs> แหมต้องถึงกับต้อง refresh เลยฮะ แหม ไม่อยากให้ของขนาดนั้นเลยก็บอกนะฮะ โอเค เราจะไม่กดลงไปแล้ว เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันค้างอีก มาครับ โอเคครับ ไปกันต่อดีกว่า มา ปึ๊บ กระทงอีกแล้วฮะ เป็นอะไรกับกระทงเนี่ย ได้สองอันแล้วเนี่ยฮะ ฮะ หาคู่ไปลอยเลยไหมได้กระทงสองอันแล้วเนี่ย แม่ โอ้ flashbang ฮะ คือของแม่งมาแค่สามอันแรกแล้วมันก็หายไปเลยฮะ มันไม่มีของเหลืองก็มาหาเราเลย ดำเหลืองฮะ เซตดำเหลือง และเป็นกาแล็กชิวอีกแล้วนะครับผม แหม่กาแล็กชิวนี่มาเยอะนะฮะ แหม่มาจริงๆ เอส วี ดี ผ่านไปเป็น STANAG C-Max อีกหนึ่ง อี เอ นะฮะ แหม่ เคยมีดวงไหมฮะ ไม่เคยมีดวงฮะตั้งแต่เปิด เฮ้ย ได้เป็นตู้ฮะ โอ้โหกำลังพูดว่าไม่เคยมีดวงได้เป็นตู้เลยฮะ โอ้โห โอ้โห แบบ ได้ตู้ฮะ โอ้โห โคตรดีใจฮะ โอ้โห เปิดต่อเลยครับ พูดว่าคนไม่มีดวงนี่ ทางเกมนี่แบบเออเอาตู้ไปเลยไงเขาเรียกว่าเป็นการปลอบใจนะ STANAG C-Max หนึ่ง อี เอ นะฮะ ต่อไปนี่อยากได้ เอส วี ดี ครับ เอส วี ดี อีกหนึ่งกระบอกเท่านั้นครับ เราจะได้ครบเซต นะฮะ ขอครบเซตสักครั้งในชีวิตนะ บอกเลยว่าผมไม่เคยได้ของครบเซตเลย ยากจริงๆนะ Thunderstorm Shield หนึ่ง อี เอ นะฮะ มา มา อึกาก killer ฮะ เอ้ย ไม่ใช่ T T E Sport Medic Medician นะ Medical Medician หนึ่ง อี เอ ซึ่งผ่านไปอีกนิดนึงก็ได้ เอส วี ดี แล้วฮะ ซึ่งมันไม่ได้ฮะ แหม ตอนนี้เหลือประมาณสิบกว่ากล่องนะฮะ ตู้ผ่านไปฮะ เป็น Desert Jumper Riot Shield อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ snipe ผ่านหน้าไปเป็นหมวกฮะ ได้หมวกมาอีกหนึ่ง อี เอ ฮะ ตอนนี้เราได้ของเป็นหมวกสอง อี เอ กระเป๋าหนึ่งใบ ชุดเกราะ แล้วก็หนึ่งตู้นะฮะ อ่า ตอนนี้เราได้ของเท่านี้นะฮะ มา เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะไม่ยอมแพ้ และ และเป็นกระทงฮะ กระทงอีกแล้ว ได้เยอะจริงกระทงเนี่ย แม่ กระทงหลงทาง มา หมวกอีกแล้วฮะ หมวกใบที่สามแล้วฮะ แหม ให้กูไปขับมอไซค์เหรอฮะ แม่ ชุดเกราะฮะโอ้โหได้ชุดเกราะสองตัวแล้วเจ๋งจริงๆ นะฮะหมวกสามใบชุดเกราะสองตัวแม่ชุดเกราะอีกสักตัวไหมเพื่อน แม่ให้ขนาดนี้แล้ว ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงชุดเกราะนะฮะได้เป็น Thunderstorm นะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่กล่องแล้วนะฮะอีกหกกล่องนะหกกล่อง มา ตอนนี้ก็เหลือห้ากล่องสุดท้ายแล้วครับห้ากล่องสุดท้ายนี่มันต้องเป็นของดีฮะอะไรที่เป็นสุดท้ายนี่ของต้องดี กูพูดตั้งแต่บอกอะไรที่เป็นอันแรกของต้องดี มาครับ เปิดมาเป็น เปิดมาเป็น ว้านี่พวกไม่ใช่นะมันเกิดมาเป็น <laughs> โอ้ยสามกล่องสุดท้ายสี่กล่องสุดท้ายครับปึ้งเข้าไปฮะนี่กล่องที่ เท่าไหร่สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดแล้วนะ <laughs> ต่อไปสี่สิบเจ็ดครับ ต่อไปสี่สิบแปดครับแหมเบลอเบลอเลยได้ยินเสียงเฟซนี่เบลอเบลอเลยเบลอ ปื๊บเข้าไปเสียงเฟซผมนะฮะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ต้องแปลกใจสองกล่องสุดท้ายครับสี่สิบแปดแล้วสี่สิบเก้าและห้าสิบครับกล่องที่สี่สิบเก้าฮะ กล่องที่สี่สิบเก้าจะได้อะไรจะได้อะไรและเป็น เอส วี ดี ผ่านหน้าไปเป็น Star Deck C Max ฮะ โอ้และกล่องสุดท้ายฮะกล่องสุดท้ายของวันนี้นะฮะกล่องที่ห้าสิบ มา กล่องที่ห้าสิบครับ เราจะได้เป็น เม็ดขิด โอเค <laughs> โอเคก็ถือว่าไม่เจ๊งนะฮะถือว่าได้ตู้ไปหนึ่งตู้ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากนะดีใจมากครับแต่ต้องไปวางโชว์ในเซิร์ฟฟาร์มแล้วบอกมาตู้ซูสีสวยมาล่ะอะไรอย่างนี้สำหรับใครที่อยากจะเปิดกล่องนี้นะฮะผมจะใส่ลิงก์เปิดกล่องไว้ใต้ description นะครับผมก็ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ถือว่าไม่เจ๊งนะฮะอันนี้วันนี้ดีใจมากครับที่เปิดกล่องแล้วไม่เจ๊งนะฮะก็วันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ